กล้วยเต่าคืออะไร ต้นกล้วยเต่ามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Polyalthia debilis Finet and Gegnep จะอยู่ในวงกระดังงาหรืออันโนนาซีน ต้นกล้วยเต่ามีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ไข่เต่า ก้นครก กล้วยตับเต่า กล้วยเต่า ตับเต่า ตับเต่าน้อย รกคก เป็นต้น ต้นกล้วยเต่าจะเป็นพรรณไม้พุ่มขนาดเล็กมีความสูงได้ประมาณหนึ่งเมตร ตามกิ่งอ่อนมีขนอ่อนขึ้นปกคลุมอย่างหนาแน่น ส่วนกิ่งแก่จะเรียบเป็นสีน้ำตาล ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย ไม่อุ้มน้ำ ชอบแสงแดดจัด มีเขตการกระจายพันธุ์ในเวียดนามและลาว ในประเทศไทยพบกระจายพันธุ์ทางภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยพบขึ้นในป่าดิบชายป่าหรือป่าโปร่ง ป่าเต็งรังบนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเล ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ เมตร ใบต้นกล้วยเต่า ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับในระนาบเดียวกัน ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนาน จนถึงรูปไข่กลับแกมรูปใบหอก ปลายใบแหลมหรือมน และมีติ่งแหลม โคนใบมนหรือหยักเว้าเล็กน้อย แผ่ใบแคบ มีขนาดกว้างประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงสิบสาม เซนติเมตร หลังใบเป็นสีเขียวเข้ม เกลี้ยง เป็นมัน ส่วนท้องใบมีขนและมีสีจางกว่า เส้นแขนงใบมีข้างละ เจ็ดถึงสิบ เส้น ก้านใบสั้น มีความยาวได้เพียง สาม มิลลิเมตร และมีขนสีเหลืองอ่อนขึ้นหนาแน่น ดอกต้นกล้วยเต่า ออกเป็นดอกเดี่ยวขนาดเล็กตามง่ามใบ ก้านดอกสั้น ดอกเป็นสีเหลืองอ่อน กลีบดอกเรียงสลับกันมีสองชั้น ชั้นละสามกลีบ ลักษณะของกลีบดอกเป็นรูปไข่ หรือรูปไข่แกมรูปใบหอก ปลายมนมีขนาดกว้างประมาณ สี่ มิลลิเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงแปด มิลลิเมตร ด้านนอกกลีบมีขนละเอียดสีเหลืองอ่อน ส่วนกลีบเลี้ยงดอกมีขนาดเล็กและมีสามกลีบ ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมไกลๆ มีขนาดกว้างและยาวประมาณ สอง มิลลิเมตร ด้านนอกมีขนอ่อนนุ่ม ดอกมีเกสรเพศผู้จำนวนมากอยู่บนแกนกลางของดอก ส่วนเกสรเพศเมียมีสี่อัน อยู่ที่ปลายของแกนกลางดอก ออกดอกในช่วงประมาณเดือน พฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ผลต้นกล้วยเต่า ออกผลเป็นกลุ่มอยู่บนแกนตุ้มกลม แต่ละผลมีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกคอดระหว่างเมล็ด ปลายเรียวแหลม ผลมีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร และยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ผิวเปลือกผลอ่อนมีขนอ่อนนุ่ม ผลอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หรือสีน้ำตาล ภายในผลมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสาม เมล็ด เมล็ดมีสีน้ำตาล มีลักษณะแบน กลม ก้านผลยาวได้ประมาณ ห้า มิลลิเมตร ผลจะแก่ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สรรพคุณและประโยชน์ของต้นกล้วยเต่า หนึ่ง ผลสุกมีสีเหลือง ในส่วนของเนื้อหุ้มเมล็ดมีรสหวาน สามารถนำมารับประทานได้ สอง ใช้เป็นอาหารสัตว์ของโคกระบือ คุณค่าทางอาหารที่พบจะมีโปรตีน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดสอง สองเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เยื่อใยส่วน เอ ดี เอฟ สี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ดี เอฟ ห้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดี เอ็ม ดี สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม รากมีรสเย็นใช้เป็นยาแก้ตัวร้อนดับพิษไข้ทั้งปวงดับพิษตานซางและแก้วัณโรค สี่ ทางภาคอีสานจะใช้เหง้าเปลือกและเนื้อไม้กล้วยเต่านำมาใช้เป็นยาแก้ท้องเสียในเด็กถ่ายกระปิบกระปอยเป็นมูกเลือด ห้า ใช้ต้นหรือรากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปวดท้อง หก ชาวบ้านในจังหวัดยโสธรจะใช้รากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยารักษาโรคกระเพาะ ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทยหากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย